สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านบ้านของเล่นนะฮะวันนี้ อาจจะแปลกหน้าแปลกตานะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูของเล่นตรงนี้กันเป็นของเล่นที่น่าสนใจมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็น แมงมุมบังคับวิทยุนะฮะตัวนี้นะครับ น้องๆอาจจะเคยเห็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าตัวนี้ เป็นแมงมุมวิทยุบังคับเนี่ยเล่นยังไงนะฮะแล้วก็น่าสนุกขนาดไหนเดี๋ยวแกะดูข้างในพร้อมๆกันนะฮะตัวนี้นะครับ โอ้โหนี่นะครับ สำหรับคนที่ ขวัญอ่อนนี่ ก็คงเล่นกันยากหน่อยนะฮะตัวนี้ มันก็หยองหยองอยู่นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ลองมาดูที่การเล่นกันดีกว่านะครับว่าจะเล่นยังไงนะฮะแล้วก็ น่าสนุกขนาดไหนนะฮะ นี่นะครับพอเราใส่ฐานเสร็จแล้วเรามาลองเล่นกันนะฮะเล่นไม่ยากนะมันมีแค่ตัว control ตัวเดียวนะครับคือดันไปข้างหน้า กับดันลงข้างล่างนะครับ มันก็จะ เลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างนี้นะฮะ ก็ แปลกดีนะครับ ถ้าคนที่ชอบแมงมุมก็คงเล่นสนุกนะฮะ ถ้าคนที่ขวัญอ่อนหน่อยก็คงเล่นไม่ได้นะครับ ก็น่ารักแบบแปลกๆด้วยนะน่ารักแบบหยองๆดีครับ เนี่ยมันก็เลี้ยวไปเลี้ยวมา แต่ขอบอกว่า เหมือนจริงมาก น่ากลัวดีครับ บังคับก็ไม่ยากนะบังคับง่ายมาก นะครับ ให้มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็ได้นะครับ โอเคอยู่นะครับ เนี่ยนะเวลาดันไปขามันก็จะยุบยับยุบยับยุบยับอย่างนี้นะฮะเฮ้ย ของนะครับขอบอกเลยนะครับตัวนี้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ น่าเล่นดีนะไว้ ไปแกล้งคนได้นะ นี่ครับ ดื๋อกระดือนะครับ โอเค ก็ คร่าวๆนะครับตัวนี้แมงมุม น่ารัก ครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กันไว้นะครับเพื่อดูคลิปต่อไปนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เนี่ย เห็นไหมฮะเสียงมันจะเปลี่ยนนะฮะ พอเราหนีบเนี่ยถ้าหนีบไม่ดีเนี่ยมัน อุ้ยอย่างเงี้ยครับ